สวัสดีค่ะ นางประนอมเพ็งพิษ หกห้าศูนย์หนึ่งสามสองแปดศูนย์ศูนย์ห้า วันนี้จะมาอ่านสารคดี โรคซึมเศร้า คนทุกคนต่างเคยรู้สึกเครียด รู้สึกผิดหวัง หรือมีอารมณ์เศร้าหมอง เหมือนเหมือนกันเมื่อเผชิญความสูญเสีย หรือปัญหาอุปสรรคในชีวิต ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติหากเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แต่ถ้าความเครียดหรือความเศร้าเหล่านี้ดำเนินติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน หรือมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคนคนนั้นกำลังจะเป็นโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้าคือความเจ็บป่วยทางจิตเวช ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของสมอง ส่งผลต่อความนึกคิด อารมณ์ ความรู้สึก พฤติกรรม รวมถึงสุขภาพร่างกาย แต่คนส่วนใหญ่คิดว่าโรคซึมเศร้าหายเองได้ แต่ความจริงต้องอาศัยการบำบัด การรักษาทางจิตเวชอย่างจริงจัง แม้ว่าจะมีการประกาศยืนยันจากกระทรวงสาธารณสุข ออกมาอยู่หลายครั้งเกี่ยวกับความอันตรายของโรคซึมเศร้า แต่ก็ยังมีหลายคนที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้ คิดว่าอาการของโรคซึมเศร้ากับเศร้าชั่วคราวนั้นเหมือนกัน ดังนั้นดิฉันจะมาอธิบายเกี่ยวกับโรคนี้ค่ะ สาเหตุของโรคซึมเศร้า หนึ่ง ทางพันธุกรรมหรือพื้นฐานดั้งเดิม หรือมีประวัติสมาชิกในครอบครัวเป็นโรคซึมเศร้า หรือมีลักษณะนิสัยเป็นคนอ่อนไหวง่าย คิดมากมองโลกในแง่ลบ รวมถึงการมีสารเคมีในสมองที่ไม่สมดุล สอง สภาพร่างกายตั้งแต่เล็กจนโต สภาพแวดล้อม เช่น การเลี้ยงดู หรืออิทธิพลของคนใกล้ชิด คนรอบข้าง ปัจจัยที่เสี่ยงโรคซึมเศร้า อาจเกิดจากสาเหตุมีโรคทางกาย อย่างเช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคภูมิแพ้ โรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง และก็โรคสมองเสื่อมค่ะ อาการของโรคซึมเศร้า หนึ่ง อาการในเด็กอาจจะเกิดหงุดหงิดง่าย โกรธง่าย สอง เบื่อ หมดความสนใจ หรือหมดความสุขในการทำกิจกรรมต่างๆ สาม นอนไม่หลับ หรือหลับหลับตื่นตื่น หรือว่าหลับลึก สี่ เหนื่อยง่าย ไม่ค่อยมีแรง ห้า เบื่ออาหาร หรือว่ากินอาหารมากเกินไป หก รู้สึกไร้ค่า รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง เจ็ด ไม่มีสมาธิ ลังเลไปหมด พูดช้า ทำอะไรก็ช้า กระวนกระวาย ไม่อยู่นิ่ง มาถึงวิธีป้องกันโรคซึมเศร้ากันนะคะ หนึ่ง ควบคุมอารมณ์ ความเครียด ยืดหยุ่น รักและนับถือตนเองให้มาก สอง พูดคุยกับครอบครัวหรือเพื่อน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิต เวลาที่มีความเศร้า หรือรู้สึกเศร้ามากๆให้หาเพื่อนคุย หรือว่าคุยกับคนในครอบครัวเพื่อระบายความรู้สึก สาม เมื่อเริ่มรู้สึกว่าซึมเศร้า ควรเข้ารับการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์ เพื่อป้องกันไม่ให้อาการแย่ลง สี่ เข้ารับการรักษาอยู่สม่ำเสมอในระยะยาว เพื่อป้องกันไม่ให้ภาวะซึมเศร้านั้นเกิดซ้ำๆ ท้ายนี้นะคะ โรคทางใจ รู้เร็ว ป้องกันได้ บอกลาความเครียดและความซึมเศร้า จัดการความเครียดของตัวเอง เหมือนให้รางวัลกับร่างกาย ให้รางวัลกับชีวิตของตัวเอง สร้างภูมิคุ้มกันให้กับจิตใจ แล้วก็ทำร่างกายจิตใจให้แข็งแรงอยู่เสมอ ป้องกันโรคซึมเศร้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ